ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยี เอ ดี ที และเทคโนโลยี Fensebiome ที่เป็นการทำให้สิ่งมีชีวิตเล็กๆบนใบหน้าทำงานได้อย่างดี จึงทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้สามารถปกป้องผิวจากเชื้อแบคทีเรียอื่นๆได้อย่างดีค่ะ และผสมผสานกับเทคโนโลยี Eyeseryl ที่ทำให้ผิวรอบดวงตากระชับมากขึ้น คุณประโยชน์ของเบเลซ่าเซรั่มอย่างแรกเลยคือ เป็นการเตรียมผิวก่อนการใช้ผลิตภัณฑ์เบเลซ่าเซตอื่นๆ เพื่อทำให้ผิวสามารถได้รับการบำรุงอย่างเต็มประสิทธิภาพ สอง ให้ความชุ่มชื้นและลดเลือนริ้วรอยบริเวณใบหน้าและรอบดวงตา ทำให้ผิวมีความกระชับและแข็งแรงมากยิ่งขึ้น วิธีการใช้ผลิตภัณฑ์เบเลซ่าเซรั่ม ทาให้ทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอ โดยเน้นที่บริเวณรอบดวงตา ทาเป็นประจำทุกวัน วันละสองครั้ง เช้าและเย็น หลังจากทำความสะอาดใบหน้า ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าด้วยเบเลซ่าเซต ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้เบเลซ่าเซรั่ม ซึ่งเป็นการเตรียมผิวหน้า โดยเน้นบริเวณรอบดวงตา ทำให้รอบดวงตากระชับมากขึ้น ขั้นตอนที่สอง ใช้ วี ซี Booster Serum ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเร่งผลลัพธ์ความขาวกระจ่างใส ทำให้ผิวเรียบเนียนและอิ่มฟูมากขึ้น ขั้นตอนที่สาม เบเลซ่า Rejuvenating Cream ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้น และช่วยลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย และขั้นตอนสุดท้าย เบเลซ่า Hydrating Mist ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ จากแสงสีฟ้า และจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป เพียงเท่านี้การดูแลสุขภาพผิวที่ดีก็จะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปด้วยเบเลซ่าเซตค่ะ